นิทานเรื่อง เจ้าไก่ขี้กังวล สุภาษิต ตีตนก่อนไข้ เช้าวันหนึ่งในไร่เล็กๆ เจ้าไก่ชื่อ จิกจิก อาศัยอยู่กับเพื่อนๆ นกกระจอกบินมาบอกว่า ฉันได้ยินว่าเมฆดำกำลังมา จิกจิกตกใจ เมฆดำ ฝนจะตกเหรอ หรือไม่ใช่ฝนแต่เป็นพายุใหญ่ เขาเริ่มวิ่งไปรอบๆฟาร์มด้วยความตื่นตระหนก ต้องรีบเตรียมตัว หาอาหาร ซ่อนตัว แม้ฟ้ายังใสแต่จิกจิกกลับทำทุกอย่างเหมือนฝนจะตกแล้ว เขาตะโกนเรียกเป็ดหมูและกระต่ายให้วิ่งหลบ เร็วเข้า เดี๋ยวจะไม่มีที่หลบฝน เพื่อนๆงงกับท่าทีของเขา ข้อคิด การเชื่อข่าวลือโดยไม่ตรวจสอบอาจทำให้เราวุ่นวายโดยไม่จำเป็น จิกจิกสร้างรังหลบพายุด้วยฟางใบไม้และตะกร้า เขาไม่กินไม่นอนเอาแต่เฝ้ามองท้องฟ้า นั่น เมฆขาวลอยมา หรือว่าเมฆดำแปลงร่าง กระต่ายพูดเบาๆจิกจิกนายเครียดเกินไปแล้วนะ หมูบ่นฝนก็ยังไม่ตก ฟ้ายังสว่างอยู่เลย แต่จิกจิกกลับขุดหลุมเก็บอาหารไว้ใต้ดิน พรุ่งนี้อาจไม่มีอะไรเหลือให้กิน เขาเริ่มเหนื่อยหอบเหงื่อไหลเต็มตัว แล้วก็ล้มลงนอนพังพาบใต้รัง ข้อคิด ความกังวลมากเกินไปอาจทำให้เราเหนื่อยล้าโดยไม่จำเป็น รุ่งเช้าท้องฟ้าแจ่มใสมีแสงแดดอ่อนๆ เพื่อนๆพากันออกมาหาอาหารอย่างสบายใจ นกกระจอกกลับมาอีกครั้ง ขอโทษนะเมื่อวานฉันฟังผิด ที่แท้ไม่ใช่เมฆดำ แต่เป็นหมึกดำของปลาหมึกที่คนพูดถึง จิกจิกอ้าปากค้างหา งั้นฉันเตรียมตัวทั้งหมด ฟรีเหรอ ทุกคนหัวเราะ ใช่ เจ้านี่ตีตนก่อนไข้จริงๆ จิกจิกนั่งนิ่งสีหน้าเขินอาย ฉันเหนื่อยแทบตายแต่ไม่มีฝนเลยสักหยด หมูยิ้มคราวหน้าเชื่อเมื่อเห็นจริงนะ ข้อคิด อย่าด่วนวิตกในสิ่งที่ยังไม่เกิดตรวจสอบก่อนจึงค่อยตัดสินใจ คืนนั้นจิกจิกนั่งมองดาวอยู่เงียบๆ บางทีฉันควรฟังมากกว่าตกใจ เขาพึมพำ กระต่ายนั่งข้างๆ ใช่เลยเราไม่ควรตีตนก่อนไข้ แต่เราก็เข้าใจนะนายแค่เป็นห่วงทุกคน จิกจิกยิ้ม ขอบใจที่ไม่หัวเราะเยาะตอนฉันกลัว นกกระจอกก็บินลงมา ฉันเองก็จะไม่พูดอะไรลอยๆอีก พวกเขาหัวเราะเบาๆใต้แสงจันทร์ การเตรียมตัวเป็นสิ่งดีแต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว จิกจิกพยักหน้าอย่างเข้าใจ ข้อคิด ความระวังต่างจากความกลัวรู้ก่อนค่อยทำคือสิ่งที่ควรเป็น อีกไม่กี่วันต่อมาฟ้าก็มืดลงจริงๆ ลมแรงพัดมาจากทิศตะวันตก คราวนี้จิกจิกไม่ตื่นตูมแต่เดินไปตรวจดูรังเก่า เขาชวนเพื่อนๆไปหลบในที่ร่มอย่างเป็นระเบียบ ไม่ต้องตกใจนะแค่ทำตามแผนเราก็พอ แม้ฝนจะตกหนักแต่ทุกตัวปลอดภัย อบอุ่น หมูชมนายเปลี่ยนไปเยอะเลยจิกจิก นกกระจอกยิ้ม ข่าวครั้งนี้จริงล่ะนะ หลังฝนหยุดทุกคนออกมาเล่นน้ำอย่างสนุก จิกจิกหัวเราะเสียงใส คราวนี้ฉันไม่ตีตนก่อนไข้แล้วนะ ข้อคิด เมื่อเราเรียนรู้จากความผิดพลาดเราจะเติบโตและรับมือสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น